สำหรับนวัตกรรมนะคะมันไม่ใช่เรื่องอะไรยากมากมายนะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆก็สามารถคิดเป็นนวัตกรรมได้ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะจะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ดิฉันนวัตกรวราพรทัศน์พงศรีธรผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมระบบโครงการและแผนงาน Cen Project ค่ะ ระบบ Cen Project นะคะก็คือระบบข้อมูลโครงการและแผนงานนะคะซึ่งจะรวบรวมข้อมูลต่างๆของกรมชลเกี่ยวกับด้านงบประมาณไว้ที่ระบบนี้ค่ะในแต่ละปีเนี่ยเราติดตามประมาณหมื่นกว่ารายการนะคะแล้วก็งบประมาณในการติดตามเนี่ยแสนกว่าล้านทำให้เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนื่องจากว่าคนเรามีจำนวนจำกัดระบบตรงนี้จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ลดระยะเวลาต่างๆในการทำเดิมเลยนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วเราก็มีการส่งแฟกซ์ส่งเมลซึ่งในการติดตามจะค่อนข้างยากทำให้ผู้รวมส่วนกลางอะค่ะจะไม่สามารถสรุปผลได้เลยนะคะเพราะไม่เป็นรูปแบบเดียวกัน Cen Project นะคะหน้าตาก็เป็นคล้ายๆระบบออนไลน์ซึ่งเราจะให้หน่วยงานภายในกรมของเรานะคะทุกส่วนนะคะรายงานความก้าวหน้าออกมาเพื่อจะรวบรวมข้อมูลให้เป็นฐานเดียวกันโดยในระบบนะคะเราจะมีรายการงานโดยดึงจากงบรายจ่ายประจำปีทั้งหมดนะคะเอามาใส่ในระบบนะคะเพื่อที่จะให้หน่วยงานในพื้นที่นะคะรายงานความก้าวหน้าโดยแต่ละโครงการจะต้องรายงานแผนมาให้เราในเบื้องต้นก่อนจากนั้นเราก็จะติดตามเป็นรายเดือนเป็นรายสัปดาห์ค่ะ เป็นระบบที่เราใช้มาค่อนข้างนานนะคะแต่เรามีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆเราก็จะมีการ รับฟังปัญหาว่าแต่ละปีประสบปัญหาอะไรขึ้นเราก็จะแก้ไขปัญหาตรงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีประโยชน์นะคะหนึ่งเลยเราจะมีฐานข้อมูลกลางเป็นข้อมูลแหล่งรวมทุกอย่างเกี่ยวกับงบประมาณนะคะสองระบบตรงนี้นะคะเราเปิดเป็นสาธารณะประชาชนสามารถเข้ามาดูได้นะคะโปร่งใสอะค่ะนะคะตรงนี้เข้ามาดูได้เลยสามหน่วยงานในพื้นที่เองถ้าหากมีการประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็สามารถดึงข้อมูลตรงนี้ไปใช้ได้เพราะเป็น ข้อมูลเดียวกันทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะก็ภูมิใจที่เรามีส่วนในการพัฒนานวัตกรรมตรงนี้นะคะรวมถึงทีมงานสำหรับนวัตกรรมนะคะมันไม่ใช่เรื่องอะไรยากมากมายนะคะเพียงแต่ว่าเราดูปัญหารอบตัวนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็สามารถคิดเป็นนวัตกรรมได้ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะจะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ